มึงกวักมือห้องมาละ คุณเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
มาหำกำนะมาเจ้าเนาะเจ้าหกโมง กับป้าว่าตัวที่ตายแล้วครับ แม่มันก็ห้องเนี่ยผมก็ยัง ผมก็ยัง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 บ่ได้บ่ได้นี่เตียวว่ามันหายนะครับ แต่รอหำสักเตียงนี่แหละ อ้อเตียงกับผมมาหาแม่มันนี่แหละ มีที่หายคือขาหลังสองขาแล้วก็เครื่องในหายหายหายไปนะครับ
ส่วนอื่นเขาคนไล่เขาบอกไปเลยฮะ
อ่าบ่อไปครับ
อืมแล้วเขาเขาหันห้อยแผลห้อยอย่างอย่างก็
เอ่อห้อยแผลหันครับ
แผลลักษณะจะได้ครับ
มีห้อย
แผลลักษณะ
โดนมีดแทงอะหรือไฟจี้หรือไฟช็อต
เอ่อ อ่าแผลตี
แบบอีแฮป
แผลตี แผลตีไอจะเฮือตายนี่อันถ้าถ้าตัวว่า ถ้าตัวว่าหัวคนบุ๊บนี่มันตันหัวนี่มันน่าจะมีแผล นะครับเนาะมีแผลแล้วก็ถ้าจะเฮือมันตาย
ครับ
ในค้อนอาจจะมีมีดแตงแต่บ่มีครับ แต่บ่มีแต่ตอนนี้เอาไปชำแหละตีตีตีบ้านนี่คือ
เอาไปพอ
ที่ ครับเอาไปพอตีตีบ้านนี่คือ ซี่โครง จ้ำ จ้ำถ้าถ้าโดนบุ๊บนี่นะไอ้ซี่โครงน่าจะหักนี่ผมว่าบนน่าจะบ่ได้ไปบุ๊บอ่ะ น่าจะน่าจะเป็นอีแฮบมากกว่า
อีแฮปที่เขาจี้ป่าอย่างนั้นนะอืมเดี๋ยวนะ
ที่ที่ป๋าไฟนะครับ น่าจะสภาพขาหลังนี่หายไปหมดครับ เหลือกะท่อนท่อนหน้าปกติว่าตัวนี้มันจะมันจะ มันจะนอนอยู่ประมาณที่คอนะมันจะมีห้อยหลาก ห้อยหลากไปหาตีตีเขาชำแหละ ตีชำแหละเนี่ยครับ
ห่างกันประมาณสักตัวได้นะ
ประมาณสักสองร้อย
การเลี้ยงงัวเลี้ยงอย่างนี้เนี่ยมีศัตรูอย่างที่ไหนของก็ครับ
เออปกตินี่ผมบ่มีครับ ผมมีศัตรูผมมีคือคือว่าผมบอกเคยจะไปมีเรื่องอย่างกับไผนะครับ ว่าการเอางัวไปเลี้ยงเป็นอย่างนี้มันก็เป็นฮู้จักกันหมดนี่นะบางเตี่ยเปิ้นผมบ่ได้เอามา ง่ายอะนี่ก็ต้องมีคนที่เป็นเลี้ยงงัวด้วยกันมาง่ายให้ผมเอาผมเข้าหยัง
ลักษณะคนร้ายนี่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพวกอย่างพวกแด้พวกติดยาก็หรือพวกมาหาปลามาค่ำมาคืนมาซองอย่างเนี้ยครับ
ก็ไผ น่าจะจะอันนะครับที่สันสันนิษฐานว่าหาเครียดหาหยังอีกอหรือว่าขี้ยาอีกออย่างก็
ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังติดตาม
ครับเปิ่นเปิ่นเปิ่นมาหาผมเนาะจำได้ที่นะครับผมมีนะครับ
บ่มีเลยในพื้นที่เลยมั้งครับ
ครับครับที่เคยได้ยินมาผมมีนะครับ
นี่เป็นงัวของงัวของปีครั้งแรก
ครับน่าจะเป็นน่า
ในพื้นที่ตำบลบ้านดอนแต่นี่เนาะ
ครับน่าจะสักหมื่นปลายครับประมาณนี้ครับ
หมื่นห้า งัวกี่เดือนนะครับ
อ่าประมาณประมาณสองสามเดือนสองเดือนสามเดือนนี่นะครับเนาะ
งัวเกินไหมเลยนี่
ครับครับ
บ่ยานมแม่เด้อเนาะ
ยังยังบ่ยาเดี๋ยวกินยากันยังบ่ได้กินแต่ครับปีก่อนนี่นะครับ
ติดตอนงัวขึ้นขึ้นรถออกไปขายต่างจังหวัดอย่างนี้นะ
ครับครับแต่ก็ได้ยินข่าวอยู่แต่ว่าผมก็บ่รู้รายละเอียดครับเนาะ
อยากจะฝากเตือนอย่างกับกลุ่มผู้เลี้ยงงัวอย่างนี้ก็เฮ้ออย่างก็ครับช่วงนี้
เออกะช แต่ผมก็ฝากว่า ช่วยกันพอช่วยอย่างกันน้อยครับเนาะช่วงนี้เนาะ มันก็มีขโมยขโจรมาแล้ว ก็
เศรษฐกิจบ่ค่อยดีเนาะ
ครับเศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีตัวมันยากกันจะอี
ย้ายงัวไปเลี้ยงที่ไหนครับเก็บไว้ที่ไหน
เอ่อเก็บเอาไปไว้ตีใหม่ครับ
หมู่เด็กญาติเดียวกันนั่นนะ
ครับ เอาไปไว้ตีใหม่
ตอนนี้ก็เลยล่างเลยหมูมีไขมัด
ครับครับผมมีให้มัดครับ มีกับมีมัดช่วงมาวันกินมาวันนี่นะครับ แต่จะเอาไปนอนกะ <laughs> เปลี่ยนนอน
เอาไปล้มฝูงกันหมด
ครับบ่บ่
เทียนใจก็นี่นี่
กะสะเทือนใจอยู่ครับเนาะมันจะได้น้องว่าน้อยเกิดใหม่ครับเนาะ
เกิดเหตุลักษณะอย่างนี้เนาะ
มันต้องมีของอะครับหาลูกตลอดได้สองวันละสองวันนี้มัน
เอาเลยกะ
ห้องจนพอเสียง เสียงบ่
บ่มี
บ่มีบางบางบางเตียนะแต่ได้ยินเสียง จากห้องดังๆนี่กลายเป็นห้องแบบบ่มีเสียงเลยเสียงแหบเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังได้ยินเสียงมันอยู่ครับ
มันมีหอยไหมหอยอย่างต่างๆเนาะ
อีแหบกะไอ้พวกสองกบสองเขียนนี่กะ
อีแฮบนั่นแหละอาจจะโดนอีแฮบ
เออ
อ่าช่วงคืนตะวันเนาะฝนมันตกเนาะ
ครับผม
ฝนมันตกแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่างัวตัวนี้เนี่ยมัน มันปกอยู่เนาะปกอยู่กับเจ้าแล้วมันไปอยู่กับฝูงเลยนะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ไอ้หมูหาก็หาเจ็บหาอย่างนี้อาจจะเป็นป้าไกลหรือว่า ประมาณนี้เปล่าเป็นข้อสันนิษฐานอยู่นะครับ
มันเนี่ยมาหิวหึงปันอันเดียวถึง
วันนี้ก็ เอาไปหาเดี๋ยวกับเครื่องไหน
แต่ว่าเวียงเพกับมีเหมือนกันนะลักเหมือนกันนะ
หัวน้อย
ลักข้าวซอย
อันนี้มันมันเหมือนจะรักงัวแล้วมันรักจริง มันมันไปกกขามันอ่ะขาเอ่อ
ขาหลังขาขาซ้ายขาขวา
อืมขาหลังอ่ะขาไอ้ห้าสามขาไอ้ตีท้ายนั่นนะครับ
เออเออเออ
ผมส่งภาพให้ร้อยเวรไปละไอ้
อืมอืม เอ๊ะผู้เสียหายเขาอยู่บ้านปันเองสั่งยังมีแล้วก็ มีเบอร์ไอ้เจ้าของวัวก็
เออเจ้าของม้วนอยู่ที่พนักงานสอบสวนแล้วครับ เพราะว่าเจ้านี่ก็เอาเอากับไปที่เกิดเหตุแล้วก็ไปดู อ่าสถานที่แล้วก็ไปสืบไอ้หมูหาพบหาเกียรติเนี่ยมีไขห้องที่นั่นประมาณนี้ครับทางลับ
สันนิษฐานในคนในหมู่บ้านน่ะเนาะ
เดี๋ยวแจ้ง อืมอาจจะไปได้ครับแต่ถ้าในหมูที่มาทำงานอย่างนี้ผมว่าน่าจะน่าสนใจหมูที่เพิ่งกับมันนะครับ
อืม
เพราะว่า เพราะว่าถ้ามันเอาไปมันก็ต้องเอาไปหมดอ่ะ
นี่มันมันนี่นี่มันขไม้เนาะ
แต่อันนี้มัน เออทำไมมันงัวมันน้อยเดียวอ่ะตัวน้อยอ่ะถ้างัวตัวหลวงว่าไปยางเนี่ยดีกว่ามันเอาไปปแป้นะถ้ามันอยากเอาไปหมดมันก็เอาไปได้
อืม
หน้ามันอ่ะ เดี๋ยวต้องรอดู
สายไฟสายไฟยังได้เนาะ
อีกแปดร้อยเมตรให้เลี้ยว
ยัวจิบจิบเนาะ
ต้องต้องต้องก่อยๆซื้อไปนะเพราะว่ามันยังหวานเนาะ
ขวา
ขับมาคืน
อืม
สมงัวตัวนี้มันบอกใครหล่ำอยู่เนี่ยมันไปเตยมันมันคืนมันก็ไปอยู่ตัวไปอยู่เตยงัวแห่ง แห่งจุกนะนะ
แหมแหมฝูง
มันก็เลยถามมันได้
อืม
หนักต่อไหน
อืม ตอนนี้ข้อหาอย่างนี้ครับเนี่ย
เอ่อตอนนี้ก็สินสอดไปก่อน เพราะว่าเรื่องเรื่องไอ้ เรื่องอันนั้นอยู่ที่พนักงานสอบสวนเนาะเพราะว่า อย่างอย่างเขานี่ก็หาข้อมูลไปก่อนนะครับ
ครับผมครับผม
ถ้าถ้าสิ่งตั้งตั้งผู้เสียหายเนาะ มันก็ต้องประกอบกับหลายๆทิศทางอ่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับสารวัตรครับผม
ครับผมครับครับ
ครับครับ